สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม กับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วครับผม อี พี ที่แล้วนะครับ สนุกสนานไปนะครับ กับสามสาว Powerpuff Girl นะ ดูซิว่า อี พี นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม กับแมปวัดล้างนะครับ วันนี้มีเจนะครับ มีติม มีอ่อง มียูรินะครับผม มาดูกันซิว่าจะมันไหมนะครับ ได้มาเป็นกระถาง Truth แล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงอาจารย์ติมนะครับ มีคนแจ้งมาครับ หนูรัตแจ้งมานะครับ ว่าเป็นผีเบลนะ หนูรัตนี่ก่อนทำคลิปเราเจอกันมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ทั้งหนูรัตทั้งเยาวรุ่นเมืองทิพย์ด้วยนะ สองคนเลยนะครับ ผีเบลนี่เป็นนะครับ พังตู้ก่อนนะ เจอกันมาเกมนี้เกมที่สองนะครับ เมื่อกี้เราเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งนะ โอ้ เดี๋ยวนะ เครื่อง เครื่องสามกำลังขึ้นนะนั่น โอ้โห ชิบหายแล้ว เอาครับ เครื่องแรกมาแล้วนะครับ อยู่ข้างล่างนะ ผีเอาเรื่องนะครับ พังกล่องนะ พังตู้นะ เอาเรื่องนะตัวเนี้ย ไล่แล้วนะครับ กดวินวอล์กไล่แล้วนะ ไม่ได้สวดกันแน่งานนี้ โอเค เดี๋ยวไปด้านนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจุกได้นะ ตรงนี้เราสามารถจุกได้นะ แล้วก็ โอ้โห มีคนเตรียมเสบียงมาให้พร้อมเลยนะครับผม
วากาสจะ สพเพทวาปิศาจยวาทาวา
ดูวิวทางนี้ไว้นะ
โตปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสวรรณสคตาวุธังภลวกัสสะอุสาวุธังยมนุสสะนยะ
ตรงนี้เราสามารถจุกได้สักพักหนึ่งนะครับ ตราบใดที่
เทิสวา
มาแล้ว โอ้โห
Nope.
โดดนะครับ ว้าบ ปัก
ฮ่าฮ่าฮ่าช้าไปหน่อยคนสวย
ไล่นะ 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 ผีไล่นะ ระวังนะ ผีไล่นะ โอเค กลับไปที่เดิม เออ ไม่เอา สวดตรงนี้ดิ สวดตรงนี้ดิครับ รออะไรนะ
มภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ
โอ้ตรงนี้ห้าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สวดกันไวนะทีมนี้
พยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทวุธังอารวะกัสสะ
หนูรัตกับเอ่อ
วุธัง สัน
เยาวรุ่นเมืองทิพย์นี่
พยัคฆาปลายัน
รู้สึกว่าจะเป็นงานอยู่นะครับ
พุทธยมภาธนาปกาส
เจอกันมาสองเกมแล้วก็เล่น
เพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ
ดีทั้งสองเกมเลยนะ แต่เกมที่แล้วตายไปนะครับ
ตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัส
เราเนี่ยตาย
เมทิสวาสัพ
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะ
นโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ ตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธัง
โอเคนะครับ ตอนนี้แปดสิบแล้วนะ
วุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสะนยา
ยังไม่มีใครหน้าแดงทั้งสิ้นนะครับ
นโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ ตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทวุธังอารวะกัสสะ
โอเคครับมีคนสวดอยู่นะครับเป็นเจนนะครับ สวดโดยหนูรัตนะครับ
ยามาทัสสะนยานาวุธัง
เก้าเก้าหนึ่งแล้ว
มภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธัง
โอ้โหไอ้ควาย
วิ่งเลยนะครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
งงงงไอ้สัตว์งง
บาย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เฮ้ย เอาไม้ดีกว่า เอาหวายไปดีกว่า <laughs> ไม่ได้กินหรอกเนาะ โอ้ มาข้างหน้า มาข้างหน้าเราอ้อมมาทางนี้ เฮ้ย มึงจะตามกูมาทำไมล่ะ มึงจะตามกูมาทำไมล่ะเจนี่
ทยมภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ
โอเคครับทำให้เรียบร้อยนะ
ตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสะนยานาวุธังเมทิสวาสัพพยัคฆาปลา
เฮ้ย พิมพ์ผิด พิมพ์สามห้าอะไรของมึงวะ
อ้าวโอ้โหไอ้ควาย
อันนี้อะไรอ่ะ กำลังสวดเหรอ ห้าสิบ คนเล่นงี้ผีก็ร้องอะดิ อ้าว หนูรัตนะครับ ใช่หนูรัตป่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนูรัตนะครับ หนูรัตนี่กำลังสวดอยู่นะ โอ้ เครื่องสี่ขึ้นแล้วนะครับ ก็มันเก้าเก้าแล้ว มึงจะ
ปกาส
แคนเซิลทำไม
เพตวาปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสักสะวชราวุธัง
ไอ้สัส
เฮ้ย
เวสวรรณสั
เชี่ย
พุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะ
เออ ก็มันเก้าเก้าหมดแล้ว
ตังทิสวาสัพพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังควุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสะ
ก็งงนะ ว่ามันจะรออะไรนะ เหลือข้างล่างนะครับ เดท เรื่องของเจ้าสิ เจ้าเดทก็เรื่องของเจ้าสิ โอ้โหสนับสามชอบอยู่แล้วนะ
ว้าว
ชอบเรียกลูกประคำเป็นสนับนะ เดี๋ยวไปช่วย เจนเมียรักก่อน ประตูเปิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เปิดไว้ก่อนนะครับ อะไรอะเคาน์เตอร์เพน ยา ทาแก้ ปวดเมื่อยหรือไงล่ะ เอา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 หนึ่ง
นักเลงเหรอเฮีย
เอ้ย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 มาดิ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  มาดิ ใจถึงหน่อยอีหนู มาดิ ไอไออ่องโดนไล่ไปนะ วิ่งตัดมาดิ อ้าวไออ่องโดนเสียบคอตายไปแล้วนะ มาดิมาดิมาดิ
ไอ้สัส
เก่าปะล่ะ เก่าปะล่ะโอ้โหเวียงเบ็ดเบ็ดเมล อีหน้าหนังเป็ด โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วกู
ไอ้สัส
เอาเอาไออ่องมาชุบก่อน มันตามแน่แหละ เอาไออ่องมาชุบก่อนนะ ตรงนี้แหละกำลังดี โอ้ยาอยู่ด้านนู้นนะ ให้อ่องไป ฉีดยาก่อนนะเรา เหลืออีกสองรอบนะเรายังไม่ค่อยจำเป็น โอ้โหสนับหนึ่ง อืมนี่ไง มีคนสตาร์ทให้ก็ต้องจัดนะครับ
นักเลงเหรอ เฮีย
ไม่มุดกูไม่มุดโอ้โหอ่อง ไม่มุดนะ ดักหน้าด้วย ดักอุ้ย หลบกูสิวะ เออยายตรงนู้น ให้กูกินยาก่อน โอ้ ความซวย
ไอ้สัส
ความซวยมาเยือนแล้ว โอ้ชิบหายเลย ตามอีก อะไร กูยังไม่ลง
งง งงไอ้สัตว์งง
กูยังไม่ลง <laughs> จะมาวาร์ปตามเรานะ เรียบร้อย <laughs> ถือยามาด้วยนะแบบนี้ เดี๋ยวพี่จัดให้ หมดหรือยัง หมดหรือยัง เกาะมึงอะหมด หมดหรือยัง โอ้ยอย่ามาวิ่งบล็อกกันดิวะ อย่าบล็อกกันเองดิวะ อ้าวเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ลุมสหัส สหบาทานะ โอเค ยังมันเกมนี้ ขอบคุณหนูรัตกับ เยาวชนเมืองทิพย์ด้วยนะครับผม <laughs> เล่นดีนะ วันนี้เล่นดีทั้งทีมเลยนะครับผม มีเราอนุปอยู่คนเดียวแหละ ดูซิได้เท่าไหร่นะ ได้ไปหกร้อยแล้วครับ เราได้เยอะที่สุดเลยนะครับผม
ว้าว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับผม ใครดูแล้วชอบใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ